สวัสดีครับผมศูนย์คีรีคาเคลือบแก้วเซรามิกนะครับผมวันนี้ก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับกับงานเคลือบแก้วเซรามิก สิบH นะครับใช้เวลาอยู่ สอง วันเต็มพอดีนะครับผมอ่าคันนี้ก็เป็นเคสพิเศษนิดนึงนะครับ ซึ่งลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอ่าได้โทรมาแจ้งว่าอ่าไม่สามารถสะดวกมารับรถได้นะครับเอ่อก็เลยลูกค้าก็เลยแจ้งว่าให้เอารถคันนี้ไปส่งไว้ที่บ้านญาติที่อ่าบางปะอินนะครับผม ซึ่งลูกค้าเคยได้ดูคลิปของเรามาครับ เพราะว่าคลิปของเราก็จะมีบริการไปรับ จากบ้านลูกค้ามาทำที่ศูนย์ของเราแล้วก็ไปส่งให้นะครับ อันนี้เราก็วันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งครับจะไปส่งแล้วนะครับผมก็ ก็ต้อง เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวเรื่องความสวยงามอีกที่หนึ่งนะครับจากการเคลือบแก้วเซรามิกของเรานะครับผม ทีนี้เราก็จะไปส่งลูกค้าเลยนะครับผม อ่า ภายในนะครับเป็น no back นะครับ เราทำให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ตอนอ่าวันที่มาหมองมากนะครับ นี่ก็เคลือบให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ โอเคครับ เราเดินทางกันแล้วนะครับผม อันนี้เราก็ได้เดินทางมาสักพักแล้วนะครับ อ่า วันนี้ก็อันนี้ก็เราเลือกเส้นทางที่มาทางนครอินทร์พระรามห้านะครับ เดี๋ยวไปตัดอีกอ่าถนนสามสี่ห้าน่าจะ น่าจะใกล้กว่านะครับเลือกเส้นทางนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ถึงอ่าเดินเข้าถนนรัตนทิเบศนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่แบบว่าไม่สะดวกมาที่ศูนย์บริการเคลือบแก้วของเรานะครับ ติดต่อมาหรือว่าสอบถามมาได้ครับถ้าไม่ไกลมากทางศูนย์ของเราก็ยินดีบริการให้นะครับผม ไปรับไปส่งได้นะครับ สบายมากครับผม ขอบคุณลูกค้า ที่ให้เราทางศูนย์ของบริการของเราวันนี้นะไปส่งนะครับผม ขอบคุณอีกทีหนึ่งในความไว้วางใจให้กับศูนย์คิริคาของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ ก็คือเอาโรงพยาบาลปะอินนะครับ ผมเห็นอย่างเงี้ยเหมือนจัดงานวัดนะครับเงี้ย เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะงดนะครับ แต่ติดตั้งไว้เฉยๆเพราะว่าช่วงนี้ก็ห้ามจัดงานเรียงงานสร้างสรรค์นะครับ เดี๋ยวมันจะโควิดจะระบาดนะครับ ตรงไปก็จะเป็นอยุธยานะเลี้ยวขวาก็จะไปนครสวรรค์นะครับ อ๋อ ตรงนี้
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์แปด
อยุธยา ตอนนี้ก็ได้มาถึงทางเข้าหมู่บ้านนะครับของลูกค้าแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวก็ถึงนะครับอีกไม่นานนะครับผม ก็ไกลมากเลยครับผมเนี่ย เขตนอกเลยนะครับผม เอา ข้างทางแบบเปี่ยวมากเลยครับ <laughs> แต่ไม่กลัวนะครับผมแค่เปี่ยวเฉยๆครับ หลังจากที่เราได้ส่งรถลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ เราก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับผม โอเคครับเดินทางกันเลยครับผม นี่ก็ได้มาถึงศูนย์คีรีคาของเราเลยนะครับ หลังจากที่เราไปส่งรถลูกค้านะครับ เป็น Toyota Camry นะครับผมปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็ เราก็ไปส่งไกลพอสมควรนะครับ ระยะทางก็เกือบเจ็ดสิบกิโลแล้วครับผมบางปะอินนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาถึงก็ใช้เวลา อันนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วนะครับผม ต้องขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจทางกับทางศูนย์คีรีคาของเรานะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจถ้าแบบว่าไม่สะดวกมาส่งก็ติดต่อทางศูนย์เราได้นะ ทางศูนย์ของเราก็จะมีบริการ ไปรับแล้วก็ไปส่งให้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกเคสที่ลูกค้าไม่มีเวลานะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ก็ทางศูนย์คีรีคาก็ขอต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับผม พรุ่งนี้ก็เราจะมี อีกคันหนึ่งเข้ามานะครับ เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม บี เอ็ม บี เอ็ม เนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับผม